จะไปทำงานใกล้ๆที่แม่ฮ่องสอนนะครับไป เจอรถ18 ล้อย้อนสอนนะครับ แล้วเราวิ่งทางตรงเบรกไม่อยู่ครับ ก็ชนแล้วสลบ ไปที่โรงพยาบาลก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับขึ้นตัวได้ จำอะไรได้ผ่าตัดที่ท้องก่อนครับ แล้วอาการดีขึ้นแล้วเขาค่อยผ่าตัดที่ขา
วันนั้นเพื่อนผมเราขับไปเป็นทางตรงครับผมแล้วก็ที่รถ18ล้อออกมามันเป็นซอย แล้วก็เขาไม่ทันดูมันชนแล้วก็แบบว่าไม่สลบนะครับผมอะแต่ว่าผมจำอะไรไม่ได้แล้วมันดูแล้วครับ หมวกกันน็อกผมนั่นแหละครับที่ช่วยชีวิตผมอะ
นึกถึงสภาพวันนั้นถ้าเกิดเราไม่ใส่หมวกกันน็อกจะเป็นยังไง
ตายครับ